วันนี้ผมจะพาไปแอ่วที่วัดสันคะยอม ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เพราะในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิ้นจะมีงานออกเมรุพระราชทานเพลิงศพของพระครูโอภาสวิหารกิจ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันคะยอม และอดีตรองเจ้าคณะอำเภอสันทราย ตอนนี้เปิ้นกำลังเตรียมการเตรียมงานกันอยู่ ผมก็เลยจะไปเก็บบรรยากาศของวัดสันคะยอม มาฮื้อพอฮื้อกอยกันว่ามีอย่างพ้องครับ ตอนนี้ผมก็จะปามาพอจุดบริเวณที่เปิ้นจะก่อสร้าง เปิ้นจะแปลงเมรุผาสาทนกหัสดีลิง ตามประเพณีล้านนาของเฮา เพื่อจะใช้ในการส่งดวงวิญญาณของท่านพระครูโอภาสวิหารกิจ ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า จะมีการเตรียมการเตรียมงานมาก่อนละ มีการยกพื้นให้สูงขึ้นประมาณหนึ่งเมตร แล้วรอบนี้ก็จะปลูกหญ้าตอนนี้เปิ้นก็หดหน้ามือเขียวนะครับ เพราะว่าเปิ้นใช้เวลา แปลงมาเหมือนนักแกเหมือนกัน ต่างศาลา ฮู้ว่าศาลาที่จะแปลงปราสาทของของท่านพระครูโอภาสวิหารกิจครั้งนี้นะครับ เป็นศาลาของท่านพระครูโมะ วันนี้ผมก็เลยจะมาพอ กอยก่อนว่าก่อนจะเป็น ปราสาทนกหัสดีลิงตั้งปื้นจะมีอะหยัง ที่หันเป็นสี่เหลี่ยมก่อด้วยอิฐนี่นะ เปิ่นฮ้องว่าบริเวณที่จะเอาล่องของท่านพระครูมาวางไว้ตรงนี้ และหลังจากที่เปิ่นเผากันเรียบร้อย กระดูกของท่านพระครูก็จะตกอยู่ตั้งปื้นนี้นะครับ ที่หันขันอยู่ตั้งปื้นนั่นจะเป็นประเพณีของล้านนาบ้านเฮาบ่ว่าก่อนจะทำอะไรอย่างก็แล้วแต่ โดยเฉพาะสร้างเมรุปราสาทนี่นะ เปิ้นจะต้องขอคารวะขอสุมาเจ้าธรณีกูเตื้อทุกครั้งไป ก็เป็นประเพณีของบ้านเฮาเนาะ หลังจากที่เปิ้นสร้างปราสาทนกหัสดีลิงเป็นเรียบร้อยเนี่ย เฮาก็จะพอบหันละว่าตั้งปื้นเนี่ยมีหยัง แต่วันนี้ผมก็เลยจะมาถ่ายมาฮื้อหันฮื้อพอฮื้อกอยกันว่า อ๋อเปิ้นเป็นกันใจอี้เน้อ ตั้งปื้นจะเป็นใจอี้ เพราะว่าฐานของปราสาทนกหัสดีลิงก็จะสูงเหมือนกันนะ และเลยจากฐานไปก็จะมีนกหัสดีลิงตั้งอยู่ เพราะนั่นจะบ่หัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของเมรุปราสาทนกหัสดีลิงที่จะก่อสร้าง เปิ้นจะก่อสร้างเริ่มวันที่สอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บบรรยากาศพอแหมกำและที่หันอยู่ตั้งปื้นที่เปิ้นเอามาไว้กองนี่ก็คือไม้ไผ่ น่าจะเป็นไผ่หกถ้าผมจำบ่ผิด แต่ถ้าผมบอกชื่อผิดก็ขอสุมาตัวเนอร์ มัดสี่เล่มนี่แน่นอน เต้าที่ผมพอแล้วเปิ้นจะเอาเป็นเสาที่เอาไว้สำหรับมัดผ้าสังฆะเอาไว้ตั้งบน เพราะตามประเพณีของบ้านเฮาเนี่ยตั้งบนของผาสาทเนี่ยเปิ้นจะมีผ้าสังฆะอยู่ และเปิ้นก็จะใจเสาสี่แจ่ง มัดผ้าไว้ ผ้าสังฆะตามที่ผมได้อ่านมานี่ เปิ้นบอกว่ามันเป็นการป้องกันบ่ให้ความร้อนไปทะลุไปจนถึงสวรรค์ชั้นฟ้าอีนะครับ ส่วนต่างปื้นก็จะมีผ้าสังฆะแห่งผืนหนึ่ง ผ้าสังฆะตั้งลุ่มจะป้องกันบ่ให้ความร้อนทะลุไปถึงเมืองบาดาลจังตังลุ่มปุ้น ซึ่งเป็นความเชื่อในประเพณีล้านนาของบ้านเฮานะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะปามาพอบรรยากาศภายในวัดสันคะยอมว่าเป็นจะไดพ่อง วิหารของวัดสันคะยอมเป็นวิหารไม้สัก งามขนาดครับ สร้างโดยไม้สักทั้งหลัง ฝีมือนี่เด็ดขนาดบ่ฮู้ว่าศาลาตั้งใดกันเนาะ ตรงประตูวิหารก็จะมีรูปของท่านพระครูโอภาสวิหารกิจตั้งอยู่ และเหนือประตูวิหารก็จะมีลวดลายของนกยูงเป็นซุ้มที่งาม พอแล้ววิจิตรพิสดารขนาดเลยเป็นลวดลายของล้านนาของบ้านเฮาโดยเฉพาะ เต้าที่ผมหันนี่จะมีหลายวัดมีลวดลายแบบอี เมื่อผมเตียวเข้าไปในพระวิหารก็จะหันความงดงาม ความอลังการ ของศาลาที่เปิ้นสร้างสรรค์ฝีมือในการแปลงวิหารหลังนี้ งามเนาะ ตอนนี้เปิ้นกำลัง เที่ยว สถานที่จัดสถานที่ต่างๆ จนถึงเพื่อวันงานวันที่เจ็ด เปิ้นจะเริ่มกัน เดี๋ยวผมจะไปพอ ธาตุตั้งหลังก่อน ตั้งหลังของวิหารวัดสันคะยอมก็จะเป็นพระธาตุ ทรงแปลกตา ทรงนี้นี่ผมว่าเคยเห็นที่ไหนแต่คุ้นๆมาก เป็นทรงที่ตั้งขึ้นไปแล้วก็ เอ่อเป็นลักษณะที่พิเศษหน่อยครับ ผมบอกว่าเป็น ภาษาทางวิชาการเป็นว่าจะทรงอะไรอย่างนะครับ แต่ก็งามดี อันนี้เป็นสภาพโดยรอบของวัดสันคะยอม เพิ่นจัดตกแต่งได้จะดีเลย ศาลานี่ก็เป็น งามเนาะ เป็นไม้สักครับ อันนั้นหอธรรมก็เป็นไม้สัก ท่านี้ก็เป็นไม้สัก แต่ข้อมูลแล้วครับ อันนี้เป็นห้องว่าอุโบสถ งาม เป็นอุโบสถไม้สัก เหมือนกับวิหารไม้สัก อันนี้จะเป็นกำบะเก่าเปิ้นบอกว่า ไม้ต้นเดียวบ่เป็นก่อ ปอต้นเดียวบ่เป็นเหล่า อันลุ่มก็ว่าจีนบ่เน่านอนบ่จี คำบ่มีเขาบ่ว่า ป่าแห้งใกล้แมว แมวบ่กิน แมวง่าว สาวใกล้บ่าว บ่าวบ่ยุบก็สวาม <laughs> อันนี้ใครจะแต้ครับ อันนี้ก็ว่า คนเฮาใหญ่แล้วบ่ท่าไผสอน จิหีดแมงจรไผสอนมันเต้น เว้นงัวเว้นควาย เว้นฮื้อพอศอก เว้นวอกฮื้อเว้นปอวา เว้นคนพาล ฮื้อปอแสนโยชน์ คิดว่าตัวเก่าลวกคือคนง่าวคิดว่าตัวง่าวคือคนลวก ใครฮื้อเปิ้นฮักยากนักจักหวัง ใครฮื้อเปิ้นจังกำเดียวก็ได้ คนอูได้ปากนัก อมแพะเต็มปากยังบ่ฮู้ตัว อันนี้เป็นคำคม ในช่วงที่เปิ่นมีงานกันระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจะไปถ่ายเก็บบรรยากาศมาฮื้อพอฮื้อกอยกันเนอร์โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ